สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องป้าบัวบ้านสวนค่ะป้าบัวจะแกงปลาย่างใส่บวบหอมและก็ผักกวางตุ้งค่ะ มีปลาย่างกำพร้าอยู่หนึ่งตัวค่ะ นี่พริกแกงป้าบัวตำ เรียบร้อยแล้ววันนี้ใส่พริก4 เม็ดค่ะ เพราะว่า ปวดท้อง2 วัน 2 คืนแล้วก็ มันยังปวดอยู่เนาะปวดท้องอยู่ พริกก็จะไม่กินเผ็ด บวบลูกใหญ่ใหญ่ดูแต่ก็ยังอ่อนอยู่ หมดแล้วค่ะเขาคงจะลื้อเครือละ หมดแค่นี้แหละ แกงซดน้ำเนาะ แกงซดน้ำซดท่าป้าบัวไม่ได้ใช้ไม้หรอก <laughs> บางวันก็ใช้ไม้บางวันก็ไม่ใช้ไม้ โอ้ เนี่ยค่ะปลาย่างแช่น้ำไว้ ปลาย่าง กำพร้าหนึ่งตัว หัวนี่เราก็จะไม่เอาเนาะ หรือเอา เอาไปเอาความมันมัน นี่ค่ะ ลูกชายสั่งมา2 โลค่ะหมดแล้วค่ะนี่ค่ะ ตัวสุดท้ายละ ตำพริกแกงใส่กะปิค่ะ ใส่ไปเลย ไม่ต้องรอเดือดละ บวบหอม บวบหอมลูกเดียวลูกใหญ่ใหญ่ ใส่ไป เดือดบุบุบุอยู่ด้วยกันนี่แหละ กวางตุ้ง เนี่ยค่ะ6 โมงแล้วค่ะ วันนี้ทำกับข้าว สายนิดนึง นี่ป้าบัวทำชิ้นใหญ่ใหญ่ ปิดฝาไว้ก่อนเนาะ ปิดฝาไว้ก่อน ว่าจะเอาน้ำล้างโคกใส่สักหน่อย ไม่ได้ละน้ำมันเยอะ <laughs> น้ำมันเยอะ เดี๋ยวเด็ดกวางตุ้งก่อน กวางตุ้งเนี่ยค่ะยอดอ่อนๆ ป้าบัวว่าจะใส่เป็นยอดอย่างนี้ว่ามัน ยาวเกินไปหรือเปล่า เด็ดสักหน่อยเนาะ ซักผ้าด้วยค่ะทำกับข้าวด้วย วันนี้สาย อาการก็ไม่ค่อยดีเนาะ มันยังปวดท้องอยู่ หลานก็ต้มไข่ หลานน้อยก็ต้มไข่ให้ รถกับข้าวไปแล้ว6 โมงแล้ว
แม่
โว้ย
เสื้อของปาติมใช่ไหม
ฮะ
เสื้อมาของปาติม
อ้าวแล้วมันมาบ้านเราได้ยังไงอ่ะ
ไม่รู้แค่ดูรู้
อ้าวไม่เป็นไร
ชื่อถังทองอ่ะ
เหรอ
เออ
เอา จักแล้ว ก็มันมาบ้านเราก็ว่าของเราเนาะเนาะแม่ไม่ได้ดู ก็คิดว่าเป็นของเก๋ มันต้องว่าผู้อันนั้นผู้แนว
ไม่ได้ว่าใครว่า
เออ
ถึงเขาซะแค่นั้นแหละ
ใช่แล้ว ตอนนั้นน่ะกล่องอาหารน่ะมาเต็มกล่องเอเป้เลยอ่ะ <laughs> มาบ้านเฮาอ่ะ สงสัยเขาส่งมาให้หลานนะนะ น้องตองนะมันเป็นสาวแล้ว เสื้อน้องตองอะนะ อามัน อามอยู่ลาวนู่นน่ะ ไม่ได้ดูเลยเว้ยเนาะ คิดว่าของเก๋เนาะ ไม่รู้แหละมาบ้านค่อยๆก็จัดการเลยเร็ว เปิดพระอบพบนางโมลา โอ้ยป่านนั้นก็ยังไม่เดือดเนาะ ดูสิ ป๊าด น้ำไหล ว่าน้ำใส่น้อยเดียวพี่น้อง ยังไม่เดือดเลย ยังไม่เดือดเลยค่ะ อุ้ยอุ้ย เอาสักหน่อย เอาสักหน่อย ปิดไว้อีกสักหน่อยเนาะ นี่ หลานตื่นแล้ว หลานตื่นแล้ว
ดูหนาวไหมดู ไปหาเสื้อหนาวใส่ไหม
แกงบวบหอมกวางตุ้งใส่ ปลาย่างกำพร้าหนึ่งตัว พี่ฟอหนาวแน่นอนนะ พี่ฟอขี้หนาว ใส่อันนี้สักหน่อยเพิ่มความกลมกล่อม <laughs> ใส่ลงไป ใส่ลงไป
ยาย
ครับ
เนี่ยเอาเสื้อสีเขียวมาใส่เพราะว่ามันมีเสื้อกันหนาวหรือหนาวเกินไปแล้ว
ที่กระเป๋าเป้ ข้างนอกอะลูกอยู่บน โต๊ะโซฟาข้างนอกอะลูกดูสิ ที่ยายเอาไปเที่ยวงานเจ้าพ่อเจ้าแม่อะลูกมันยังไม่ได้รื้อออกมันไม่อยู่ในนั้นหรือ ดูสิ เนี่ยข้างนอกนะลูก ใส่ปลาชูค่ะปลาชูลงไป ใส่ปลาชู ป้าบัวใส่พริก4 เม็ดเองนะเนี่ย แต่มันก็มีเครื่องเทศ ตะไคร้ขมิ้นมะแขวน ไปซื้อมาแล้วมะแขวน <laughs> เนี่ยค่ะน้ำมันก็จะเป็นแบบนี้ น้ำเหลืองๆบ้านป้าบัวกินจืดค่ะ กินจืด กินจืดๆ กินเค็มไม่ได้บวม มี บ้านป้าบัวมีคนป่วย อ่ะให้บวบสุก โอ้ย ผักชีลาวก็ใส่ไปพร้อมกันเลยค่ะนี่ ใส่ไปเลย เนี่ยค่ะ บ้านป้าบัวก็กินอยู่แบบนี้แหละค่ะแกงผัก แล้วก็แกงกะทิ <laughs> แกงคั่ว กินแบบนี้แหละค่ะอยู่แบบนี้แหละกินอยู่แบบนี้ อ่ะไม่ปิดนะคะ ให้เพื่อนๆได้ดูกัน นี่ บวบมันยังไม่สุกค่ะให้สุกๆ ชิ้นใหญ่ใหญ่ ทำชิ้นเล็กก็กลัวมันเละเนาะ บวบหอม ปาทิโท <laughs> หนาวจัดเลยเหรอน้องมินจู <laughs> เดี๋ยว <laughs> อ่ะ กัน ให้มันเดือดบุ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 มา ป้าแต่ละคน <laughs> หนาวจัดเลยเหรอลูกอ่ะถอดแพมเพิร์สหรือยัง
จับเล็บ
ถอดแล้ว โอ้โหยิงยาวเลย ยิงยาวเลยเอายิงยาวเลย <laughs> ยิงยาวเลย
เป็นไข่ต้มใช่ไหม
ฮะ
ไข่ต้มใช่ไหม
ไข่ต้มเอาไว้ให้หนูกินนั่นแหละเดี๋ยวก่อน
ไม่กิน
ยายแกงเสร็จก่อนนะเดี๋ยวยายจะปอก อย่าพึ่งอย่าพึ่ง
ปากแล้วก็กินนะ
ต้มแล้วไม่ต้มมันปอกไม่ได้แล้วค่ะคุณหญิง
อะไรอ่ะ
ค่ะ
ยายถ่ายคลิปอยู่แล้วป่ะ
ถ่ายคลิปอยู่ ทำคลิปอยู่
ยายกับยายก็เชียร์ยายกับสี ขาวๆอ่ะเขาเรียกว่าถ่ายคลิปเริ่มแล้วเหรอ
เนี่ยสีแดงเนี่ยถ่ายคลิป
เริ่มแล้วเหรอ
เริ่มแล้วเริ่มนานแล้ว <coughs> นี
แล้ว
่ น้ำเหลืองอ๋อยเลยนี่ ว้าว น่ากินมากๆจ้าป้าบัวก็ แกงบวบหอมผักกวางตุ้งใส่ปลาย่างเนาะสุกแล้วค่ะ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกการติดตามนะคะคลิปนี้ป้าบัวขอลาทุกคนไปเพียงแค่นี้ก่อนคลิปหน้าเจอกันใหม่
สวัสด
สวัสดีค่ะ <laughs>
ีค่ะ สวัส